เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ข้าพเจ้าอยากขอความร่วมมืออย่างจริงจังจากรัฐบาลและคนไทยทั้งชาตินั่นคือการแก้ปัญหายาเสพติดที่บ่อนทำลายสังคมไทยมาหลายสิบปี และนับวันแต่จะรุนแรงขึ้น ข้าพเจ้าไม่สบายใจเลยที่มีข่าวว่ายาบ้ามีขายทุกตรอกซอกซอยแม้กระทั่งในโรงเรียนหรือในวัดผู้ผลิตและผู้ขายกำลังทำตัวเป็นฆาตกรฆ่าลูกหลานไทยอย่างเยือกเย็นน่าเป็นห่วงเหลือเกิน พระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ผมในนามของเทศบาลเมืองบางบัวทองนะครับก็น้อมรับพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเรื่องกับเรื่องเกี่ยวกับพิษภัยยาเสพติดนะครับโดยที่ว่าทางเทศบาลเนี่ยได้ส่งสาธารณสุขมาร่วมกับทาง โรงเรียนเทศบาลวัดละหารก็มีการรณรงค์หลายเรื่องด้วยกันอย่างเช่นมีการตรวจในปัจจุบันเราก็เพิ่มจำนวนขึ้นอาจจะเป็นเทอมละสองครั้งนะครับในการตรวจสารแอมเฟตามีนสำหรับเด็ก
ก็ได้จัดโครงการรณรงค์ เรื่องสิ่งเสพติดในโรงเรียนโดยการโดยการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะโดยเฉพาะกิจกรรมที่สนองตอบความต้องการและความตระหนักของผู้เรียนโดยให้ผู้เรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถท่านได้ เห็นความสำคัญโดยเฉพาะห่วงใยในชีวิตของเยาวชนนะคะเรื่องของยาเสพติด